กองทัพที่ 9 เข้าตีเมืองตากและกำแพงเพชรแล้วหวังบรรจบกองทัพหลวงที่กรุงเทพมหานคร การยกทัพมาครั้งนี้พระเจ้าปดุงหวังตีไทยให้สำเร็จเพื่อเป็นเกียรติยศดังเช่นพระเจ้าบุเรงนองแต่ครั้งก่อน ด้วยเห็นว่าสถานการณ์ทางไทยนั้นเพิ่งอยู่ในช่วงเริ่มสร้างพระนคร และไพร่พลยังไม่เข้มแข็งนัก กองทัพพม่าที่มีความสัมพันธ์กับบริเวณคลองพิง คือทัพที่แยกออกมาจากกองทัพที่ 3 เนมโยสีหปติเป็นแม่ทัพมีกำลัง 5,000 คนยกเข้ามาทางแจ้ห่มเมื่อตีเมืองสวรรคโลกได้แล้วหวังจะเดินทัพลงมาทางทิศใต้แต่พบทหารไทยสกัดอยู่ในเส้นทางเดินทัพจึงได้นำกำลังมาตั้งค่ายอยู่ที่ปากพิงเพื่อรอทัพของพระเจ้าตองอูที่กำลังล้อมเมืองลำปาง ดังปรากฏในเอกสารทางประวัติศาสตร์ ดังนี้
จะไม่ลอย
ครั้นมาพบกองทัพไทยตั้งสกัดอยู่ เนมโยสีหปติที่ยกมาทางเมืองสวรรคโลกจึงตั้งทัพอยู่ที่ปากพิงใต้เมืองพิษณุโลกด้วยเป็นที่สำคัญ ทางน้ำร่วมไปมาถึงกันในระหว่างลำน้ำยมกับแม่น้ำแควใหญ่ พงศาวดารเรื่องไทยรบพม่า จากข้อความข้างต้นแสดงให้เห็นว่าฝ่ายพม่าได้รับรู้ถึงภูมิศาสตร์บริเวณปากพิงเช่นกันว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญในด้านการสัญจรระหว่างแม่น้ำสำคัญทั้งสองสายในการเดินทางไปยังเมืองสำคัญต่างๆเหมาะแก่การเป็นฝ่ายรุกมายังกรุงเทพมหานคร หรือเป็นฝ่ายตั้งรับเพื่อถอยกลับพม่า โดยผ่านทางสุโขทัยและตากด้วยความสำคัญของพื้นที่ยุทธศาสตร์เช่นนี้ กองทัพฝ่ายไทยนำโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจึงมีคำสั่งให้เร่งตีพม่าที่ปากพิงให้สำเร็จโดยเร็ว ดังปรากฏในเอกสารทางประวัติศาสตร์ ดังนี้
ที่ผมอยู่
ให้เรือตำรวจขึ้นไปเร่งกองทัพกรมพระราชวังหลัง และเจ้าพระยามหาเสนาให้ยกทัพเข้าตีพม่าณปากน้ำพึงให้แตกแต่ในวันเดียวแม้เนิ่นช้าไปจะเอาโทษถึงชีวิต และกรมพระราชวังหลังกับเจ้าพระยามหาเสนาได้แจ้งในข้อรับสั่งดังนั้นก็ตรวจเตรียมพลทหารทุกทัพทุกกองพร้อมเสร็จ ครั้นถึงณวันอาทิตย์เดือน 4 แรม 4 ค่ำเพลาเช้าก็ยกพลทหารทั้งปวงเข้าโจมตีค่ายพม่าทุกๆค่ายพม่าต่อรบเป็นสามารถยิงปืนใหญ่น้อยโต้ตอบกันทั้งสองฝ่ายรบกันตั้งแต่เช้าจนค่ำ ด้วยเดชะพระบรมโพธิสมภารบันดาลให้พวกพม่าสยบยอมย่อท้อเกรงกลัวพระราชกฤษฎาเดชานุภาพเป็นกำลังมิอาจต่อต้านได้
มะขามก็มีเยื่อใยอย่าง
พอเพลาประมาณยามหนึ่งทัพพม่าก็แตกฉานพ่ายหนีออกจากค่ายทุกๆค่ายลงข้ามแม่น้ำหนีไปฟากตะวันตกทั้งสิ้น แต่จมน้ำตายทั้งคนทั้งม้าประมาณ 800 เศษ สอพลอยเต็มแม่น้ำจนน้ำกินมิได้พลทัพไทยไล่ติดตามจับได้เป็นอันมาก กรมพระราชวังหลังและเจ้าพระยามหาเสนาจึงให้มาใช้รีบลงไปกราบทูลพระกรุณาณค่ายหลวงบางข้าวตอกว่าตีทัพพม่าแตกไปแล้ว การตีทัพพม่าที่ปากพิงข้างต้นฝ่ายไทยสามารถตีค่ายพม่าได้หมดทุกค่าย และสังหารทหารพม่าล้มตายเป็นจำนวนมากดังที่ปรากฏในเอกสารทางประวัติศาสตร์ข้างต้น เมื่อทัพพระยามหาเสนาตีพม่าค่ายปากพิงได้สำเร็จแล้ว จึงมีพระบรมราชโองการให้เคลื่อนทัพจากปากพิงไปขับไล่โจมตีทัพพม่าที่ลำปาง และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทัพของเจ้าฟ้ากรมหลวงเจษฎายกขึ้นไปด้วย ผนวกกับทหารของพระยากาวิละ เมืองลำปาง ตีกระหนาบออกมาทำให้ทัพพม่าของพระเจ้าตองอูแตกพ่ายบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ที่เหลือก็ถอยทัพกลับไปทางเชียงแสน มีผู้วิเคราะห์ถึงยุทธวิธีที่ผิดพลาดของฝ่ายพม่าค่ายปากพิงว่าเป็นเพราะการตั้งค่ายฝั่งตะวันออกของปากพิง หรือทางทิศตะวันออกของแม่น้ำน่าน ด้วยเหตุนี้เมื่อฝ่ายไทยเข้ารุกไล่แล้วทหารพม่าจึงถอยหนีกลับพม่า แต่ต้องข้ามลำน้ำน่านเพื่อหนีต่อไปยังสุโขทัย ตากและเข้าพม่าที่ลำน้ำเมยการถอยหนีข้ามลำน้ำน่านนี่เองเป็นจุดอ่อนที่ฝ่ายไทยรุกไล่ติดตามอย่างกระชั้นชิด การศึกกับพม่าในสงครามเก้าทัพครั้งนี้ฝ่ายไทยสามารถขับไล่กองทัพพม่าทั้งหมดได้สำเร็จด้วยกำลังพลเพียง 70,000 คน คลองพิงกับการเสด็จเลียบมณฑลฝ่ายเหนือ การสัญจรทางคลองพิงครั้งสำคัญที่ปรากฏในเอกสารทางประวัติศาสตร์ในสมัยต่อมาคือการเสด็จเลียบมณฑลฝ่ายเหนือเมื่อปี 2444 ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน ทางแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทและนครสวรรค์แล้วแยกเข้าแม่น้ำน่านผ่านพิจิตร และเมื่อออกจากเมืองพิจิตรได้เสด็จพระราชดำเนิน ประทับพลับพลาที่ปากพิงก่อนที่จะเข้าสู่ตัวเมืองพิษณุโลก ในวันรุ่งขึ้นขณะที่ประทับที่ปากพิงนั้นพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนิน ล่องเรือเพื่อสำรวจคลองพิงได้กล่าวถึงสภาพคลองพิง และพื้นที่บริเวณนั้นปรากฏในพระราชหัตถเลขาฉบับที่ 11 ดังนี้ จดหมายฉบับที่ 11 ปากน้ำพิงวันที่ 15 ตุลาคมรัตนโกสินทร์สศาลากไก่ 120 ถึงกรมหลวงเทววงศวโรปการ อนุสนธิรายงานวันนี้เวลาเช้าโมงหนึ่งออกเรือจากเมืองพิจิตรมาถึงตำบลปากพิงเวลาบ่าย 4 โมง เมื่อมาถึงที่พลับพลาแล้วได้ลงเรือเล็กเข้าไปในแม่น้ำพิง ที่จริงตัวลำน้ำนั้นก็ยังกว้าง แต่แขมเลางอกปรกลงมาในน้ำห่างจากสองข้างตลิ่งเป็นอันมาก จึงแลเห็นเป็นคลองเล็กน้ำก็ยังลึกเขาว่าต่อเมื่อเข้าไปถึงกลางกลางจึงตื้นบ้างแต่ดังนั้นหน้าน้ำเรือใหญ่ๆก็ยังเดินอยู่เสมอพระยารณชัยชาญยุทธแจ้งว่าเมื่อยังหนุ่มๆอยู่แพไม้ล่องทางน้ำพิงและลำน้ำพิจิตรเก่าทั้งนั้น คลองกระพวงและคลองเรียงยังเป็นคลองเล็ก เข้าไปในลำน้ำพิงประมาณสัก15 เส้นขึ้นบกเดินขึ้นไปอีกไม่มากมีที่ตั้งค่ายคูและสนามเพลาะยังปรากฏอยู่ชาวบ้านที่ทำนาในที่นั้นว่าขุดพบกระสุนปืนบ่อยๆตรวจดูเห็นว่าจะเป็นค่ายพม่าทัพฝ่ายเหนือ เมื่อจุลศักราช 1147 ซึ่งกรมพระราชวังหลังขึ้นมาต่อสู้ และเสด็จพระราชดำเนินหนุนขึ้นมาถึงเมืองนครสวรรค์ก็พบพม่าแตกไปนั้น จากพระราชหัตถเลขาข้างต้นเป็นหลักฐานสำคัญที่บันทึกสภาพของคลองพิงเมื่อประมาณ 100 ปีที่ผ่านมาคลองพิงได้เป็นเส้นทางสัญจรทางน้ำที่สำคัญซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างดีในการเดินทางไปมาระหว่างภาคเหนือ และภาคกลางอีกทั้งยังใช้เป็นเส้นทางล่องแพไม้ น่าจะหมายถึงท่อนซุงจากเมืองแถบลุ่มแม่น้ำยมเช่นเมืองแพร่มาสู่เมืองแถบลุ่มแม่น้ำน่านหรือล่องลงมาภาคกลางอีกด้วย หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประทับพักที่ปากพิงแล้วได้เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังเมืองพิษณุโลกดังที่ปรากฏในพระราชหัตถเลขาฉบับต่อมา ดังนี้ จดหมายฉบับที่ 12 วันที่ 17 ตุลาคมรัตนโกสินทร์โศก 120 ถึงกรมหลวงเทววงศวโรปการ อนุสนธิรายงานเมื่อวานนี้เวลาเช้า2 โมงออกจากปากพิงขึ้นมาถึงเมืองพิษณุโลกเวลาบ่าย2 โมงเศษระยะทางที่มามีบ้านเรือนและวัดถี่ที่ข้างในเข้าไปเป็นนาตลอดไปทั้งนั้น
เมียผม
พระราชหัตถเลขาการเสด็จเลียบมณฑลฝ่ายเหนือทั้งสองฉบับข้างต้นได้กล่าวถึงสภาพคลองพิงและบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง หลังจากที่พระองค์ประทับพักที่ปากพิงหนึ่งคืนวันรุ่งขึ้นจึงออกจากปากพิงแล้วมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือตามแม่น้ำน่านเพื่อเข้าสู่เมืองพิษณุโลกและพรหมพิรามตามลำดับต่อไป จากความสำคัญของพื้นที่คลองพิงดังที่ได้กล่าวมานั้นล้วนแล้วแต่เป็นเหตุการณ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชาติไทยทั้งเป็นจุดชัยภูมิในการศึก เส้นทางสัญจรค้าขายเส้นทางเดินทัพแม้กระทั่งเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน